Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำอะไร วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะมาทำ challenge กันค่ะ พี่ฝันมี challenge สนุกๆมาให้ทั้งสองคนได้เล่นกันนะ ให้แข่งกันนะ ก็คือแข่งกันทำ DIY เมนูสูตรใหม่จากเซเว่นนะ นี่ด้วยงบ 100 บาท ก็คือกติกาก็ง่ายๆนะคะ ให้ทั้งสองคนนะคะ create เมนูขึ้นมาใหม่ โดยที่เราจะต้องซื้อของจากในเซเว่นด้วยงบ 100 บาทเท่านั้นนะ ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเซเว่นกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงเซเว่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ งบคนละ 100 บาท เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งในเซเว่นกันเลยนะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มา100แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยเราจะทำอะไร เราต้องมีเครื่องดื่ม แล้วก็ อาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ถูกด้วย 12 บาท เราก็จะใส่ลงไป แล้วก็เราจะใช้นม กล้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเคสจะเอาอันนี้ ไส้กรอกชีส ชีสแบบ double cheese ชีสอีกนะคะ น่าจะครบ
โอเคนะคะเพื่อน เมนูของหนูนะคะ หนูอยากให้มันหวานหวานค่ะ เพราะว่าหนูชอบของหวานใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม กับ โอเคนะคะเอาโค้กนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอา พ็อกกี้ค่ะ เราเอาเป็นรสสตรอเบอรี่ดีกว่า โอเคนะคะ หนู ไปบวกทุกอย่าง แล้ว ตอนนี้77 บาทค่ะ <laughs> หนูคิดว่าหนูอาจจะต้อง หนูไปเอาไอติมค่ะ โอเค ไอติมอันสุดท้ายค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ไอติมอันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> มันไม่ขึ้น โอเคค่ะ เย้ได้แล้ว โอเคนะคะ หนูน่าจะซื้ออีกไม่ได้แล้วค่ะ
Brianna ค่ะ ได้อะไรมาบ้างแล้วคะเนี่ย
วันนี้ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเรายังไม่เฉลย
หนูยังไม่87 บาทนะคะ
โอ้ย Brianna แบบมีการแบบ
หนูอาจ
กดราคาให้แบบให้มันอยู่ในงบใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันต้องเอาของ
<laughs> โอเค สู้ๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคิดเงินกันเลยนะคะ อืมรวมมี Brianna ซื้อโอ้โหนี่100 บาทซื้อได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะกลับไปทำที่บ้านกันนะคะว่าอาหารเมนูนี้จะเป็นยังไง
ใช่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะว่า
แต่ละคน
ทั้ง เมนูของ Brianna กับเมนูของพี่เคสหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่เคสกับ
เรา
Brianna ซื้ออะไรกันมาบ้าง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวโชว์กันเลย
มาเทละอัน ของเบรคืออะไรคะ
ไอติมค่ะ
ของพี่เคสเป็นอันนี้นะคะเป็นซีเรียลนะคะ อันต่อไป
พ็อกกี้ค่ะ
ไส้กรอกชีสนะคะเหมือนคนแยกเลยนะอันนี้ของหวานนี่ของคาว
อันนี้เป็นเยลลี่ค่ะ
เจนนี่ใช่ไหมของพี่เคสเป็นชีสค่ะ
ของพี่เคสนี่กี่เมนูคะเนี่ย
เป็น2เมนูนะคะมีเครื่องดื่มแล้วก็เป็นอาหารเป็นของคาวค่ะ
โอ้โห ของ Brianna นะคะ เป็นของทานเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ เป็น
เจลลี่
ลูกอม
ลูกอมเจล
เป็น
เคี้ยวอยู่
ลี่ jelly bean
ของพี่เคนะคะอันต่อไปเป็นมาม่าคาโบนาร่าเบคอนนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะแล้วก็ของบี
แล้วก็นี่นะคะ โค้กค่ะ
ของพี่เคเป็น นมรสกล้วยนะคะอันนี้จะเป็นทางเครื่องดื่มแล้วนะคะ
นะอันนี้เป็น นี่ค่ะ
เป็นนี่เหมือน
เป็น
เป็นกัม
กันกัม
คล้ายๆกัม
มี่
มี่
มี่เจลลี่เนาะ
ใช่
อันนี้ของพี่เคนนะคะก็จะเป็นนมช็อกโกแลตนะคะ
โอ้โห
นี่นะคะของ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เบรียน่านะคะจะเป็นแบบเน้นแบบของทานเล่นของหวานนะ
แต่พอดูจริงๆคือ แยกเลยนะ
ใช
จริงๆเราอาจจะรวมกันแล้วมากินด้วยกันได้นะ
่ ใช่โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มที่ Brianna ก่อนเลย เดี๋ยวมาดูว่า Brianna นะคะ จะทำเป็นเมนูอะไรออกมา
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม กับ
ไอติม
ไอติมนะคะ
คือ Brianna เขาจะเริ่มจากนำไอศครีมมาสับสับสับนะ แล้วก็เอาไป
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย แล้วไงต่อคะ
โอเคต่อไปนะคะ พ็อกกี้ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะ โอเคค่ะ
ต่อไป
ต่อไปนะคะเราก็จะ เยลลี่ค่ะ ต่อไปนะคะ gummy ค่ะ
เงยหน้านิดหน่อยโอ้โหหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ jelly bean นี่น่าจะอันสุดท้ายแล้วนะคะ
ไหนดูสิ
โอเคนะคะ
สีสันสวยงามมากค่ะ โอเคหมด
อันสุดท้ายค่ะ
เมนูนี้คือ Brianna เขาใส่ทุกอย่างลงไปในถ้วยใช่ไหม
ที่หนูบอกตอนแรกนะคะ อันนี้เป็นซุปค่ะ
ฮะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ ใครไม่งงแต่พี่เคสงง
โอเค แล้วเราก็จะมารวมกันนะคะ
อันเนี้ยลืมหรือเปล่า
อ๋อ นี่นะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ daddy ชิมค่ะ daddy จะเป็นคนที่
อ่า กรรมการ
กรรมการนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะให้กรรมการของเรานะคะเป็นผู้ ทดลองกิน
ใช่
เขาเรียกว่าทดลองเลยนะ
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้นะคะ <coughs> Bonjour
Bonjour สวัสดี
<coughs> อะพร้อมยังคะ
<laughs> โอเคพร้อมแล้วครับ
Bon appétit.
โอเค อืม อืม
เฮ้ย
เป็นหวาน
เป็นไง
หวานมาก
หวานซ่า
อืม
เปรี้ยวไหมมีเปรี้ยวไหม
มีความรสชาติเปรี้ยวของเจลลี่
ก็มา
ไม่เลยอะ
ติดฝัน
ไม่อยากกินเจลลี่
<laughs> ก็จัดว่าเป็นเมนูเขาเรียกอะไรเครื่องดื่มไหมจัดว่าเป็นของหวาน
ใช่เราอาจจะใส่ผิดที่เราอาจจะใส่แก้วดีกว่าแล้วเราผสมกัน
ใช่ไหมคะ
พี่เคสคิดได้อีกเมนูเอาอันเนี้ยไปแช่แข็งแล้วให้เป็นไอติม
เอออันนี้ก็ทำได้นะพี่เคสก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนไอศครีมโค้กที่มีแบบ กัมมี่เจลลี่รวมอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
มันจะซ่าหรือมันจะหวานจริงๆมันกินได้นะคะแต่มันแปลกแค่นั้นเอง
จัดว่าของ Brianna นะคะเป็นเมนูแปลกนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นเมนูของพี่เคสกันต่อเลยไหม
โอเคมาของพี่เคสกันเลยนะคะ มาม่าก่อนเลยเราจะต้มมาม่าก่อน
ของพี่เคสนี่คือจะได้ทั้ง อาหารแล้วก็เครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากต้มมาม่าก่อนเลย
ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะเราก็จะมาเตรียมไส้กรอกกันค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกชีส ตอนนี้นะคะน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่มาม่าลงไปเลย ซุปปะล่ะ อือหือ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มา
อือหือ ซีพีเคตอนแรกหนูจะทำเหมือนพี่เคฟนะคะ
ทำยังไงคะ
แต่ว่าหนูเนี่ย หนูไม่เหมือนคนอื่น หนูต้อง creative ต้องคิดนอกกรอบ ต้
ต้องอะไรอีก
องสร้างสิ่งที่มัน ไม่เหมือนคนอื่น
ไม่มีใคร ไม่มีใครเคยทำ
ไม่มีใครคิด ไม่มีใครคิดเลยว่ามันทำได้
ใช่เมนูแปลกมากสำหรับของบี
ใช่เขาก็เลยไม่กิน
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ ไส้กรอก นะคะเราก็ อันสุดท้ายใส่
ชีส
แล้วก็จะใส่ชีสนี่นะคะ ระดับเรานะคะต้อง2แผ่น
สองแผ่นค่ะ
double cheese เลย
Double cheese ปั๊บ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 อุ้ย
นี่นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะให้ชีสละลายนะคะ ระหว่างรอมาม่านะคะเราก็จะมาทำเครื่องดื่มกันนะคะ
อู้
นี่ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะใส่ ช็อกโกแลตนะคะนมช็อกโกแลตก่อนอย่างแรก แล้วก็จะใส่นมกล้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไม่โรยอย่างนี้เลย ทำให้มันเป็นผงๆนะคะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ได้แล้วนะคะแล้วก็จะเทลงไป
โอ้โห
เมนูนี้นะคะชื่อว่านมกล้วยช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เดี๋ยวเรานะคะจะมาชิมก่อนแล้วก็ค่อยให้ลุงเจสซี่ชิม
อืม
เป็นแบบว่านมกล้วยไม่ได้นมกล้วยกับช็อกโกแลตผสมกันแล้วหอมกล้วยนะคะ
อืม
นี่นะคะมาม่าของเรามาแล้วดูเวฟ้
โอ
อันนี้คืองบ100 บาทนะคะ
โอ้โหแล้วดูของหนูสิ
ตอนนี้เป็นยังไงแล้วคะ มาเราลองชิมอันนี้ก่อน มันได้เหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนนะคะ หนูไม่เชื่อว่ามันอร่อยหนูต้องลองด้วย
เหรอ
ใช่หนูต้องลองด้วยค่ะ
เดี๋ยวเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่า double cheese นะคะ
อื ของพี่เคสนะคะได้งบ100
อร่อย
บาทได้รังสรรค์ออกมาเป็น2เมนูนี้นะคะก็คือคาโบนาร่า double cheese กับนมกล้วยช็อกโกแลตนะคะส่วนของ Brianna ได้เป็นอะไรเอ่ยลูก <laughs> ได้เป็นซุป เจลลี่
แต่ยืดหายหมดแล้ว
นี่นะคะซุปเจลลี่ของ Brianna โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้กรรมการเข้าไปชิมฝีมือพี่เคสนิดนึงนะคะให้พี่เจสซี่ชิมเลยนะ
อืมใช่
Okay.
โห double cheese มากเลยนะ
Cheese. Double cheese.
ชีสแบบ
ใส่ก่อนี
ไส้กรอกช ส
<clears throat> อ๋อมีเบคอนด้วยนี่กันนิดหน่อย อืม อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
น้
จริงๆ
ลองของหนูอีกไหมคะ
ำค่ะ ชิมน้ำก่อนนะคะ
ชิมชิมนม
ชิมนมชิมนม
Yeah นมกล้วยช็อกโกแลต <laughs> เป็น
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากเลย
โอ้ก็ถือว่านมกล้วยกับช็อกโกแลตมันเข้ากันอยู่นะ
ใช่ค่ะแต่นี้คือแบบคือมันคุ้มที่ตรงที่แบบว่าทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้คือด้วยงบ100 บาทใช่ไหมเบร
ใช
ใช่คือเรามีเงิน100
่
บาทเราก็ไปซื้อของที่เซเว่นมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารของเราสุด่แสนพิเศษได้ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
ไหม แต่ของ Brianna น่าจะเป็นสุดแสนแปลก
แปลกเผื่อใคร
อันนี้ทำได้ถ้ารู้สึกว่า
อยากลอง
ยังกินน้ำตาลไม่พอ
อ๋อ สำหรับคนที่ขาดน้ำตาลนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ถือว่าเป็นการ create สร้างสรรค์เมนูออกมาใหม่ใช่ไหมด้วยงบ 100 บาทซึ่งเรา
ใช่ ใช่
สามารถทำเองที่บ้านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช้เงินด้วยประหยัดด้วยนะคะนี่ค่ะได้2อย่างเลยแล้วก็ถ้าไปของหวานก็เป็นแบบนี้นะคะ
อือฮึ แล้วเพื่อนๆคะเพื่อนๆคิดว่าคน อาหารเมนูใหม่คนไหนดีที่สุด
คือชอบของใคร
ใช่
อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ